สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ก็มาพบมาพ้อกันกับ Madam Esan พาแซ่บ Channel อีกคือเก่าแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ เป็นเช้าวันจันทร์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ฝนก็ตกปรอยๆจ้ะพี่น้องฟ้าก็ครึ้มครึ้มตลอดตั้งแต่เช้าเลยจ้ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้มาดามก็ขายหมูปิ้งขายน้ำอยู่จ้ะพี่น้อง หมูปิ้งก็ขายได้ ห้าไม้จ้ะพี่น้อง น้ำก็เพิ่งขายได้แก้วเดียวจ้ะพี่น้อง ก็ขายไปเรื่อยๆแหละจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาดามก็ มีเรื่องอยากมาเล่ามาแชร์สู่พี่สู่น้องฟังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามาดามนั้นได้เข้าไปฟังใน YouTube เรื่อง ใส่บาตร ใส่บาตรจั่งใดก็ได้กินจั่งซั้นตอนที่เราตายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พี่น้องหลายๆคนก็อาจสิเคยได้ยินได้ฟังเรื่องแบบนี้มา บ่หลายก็น้อยคือกันกับมาดามเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ตัวของมาดามเองก็ เคยได้ยินได้ฟังมาหลายคือกันจ้ะพี่น้อง แต่เรื่องแบบนี้ไผก็ถ้าบ่เจอกับตัวเองก็คงสิเชื่อได้ยากเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้มันแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่สำหรับคลิปนี้มาดามสิมาเล่านี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของมาดามเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หวังว่าคลิปนี้ก็คง สิเป็นประโยชน์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับไผหลายๆคนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เอ้า คนเฮานี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เมื่อมีเกิดก็ต้องมีแก่ มีเจ็บ มีตาย มันเป็นสัจธรรมความจริงเด้เนาะพี่น้องที่เราหลีกหนีบ่พ้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บัดทีนี้ พี่น้องก็คงสิเคยได้ยินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะว่า บางคนก็มี ตายไปแล้ว ก็ฟื้นคืนมาจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พอฟื้นคืนมาแล้วก็เป็นอีกคนคนหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จากแต่ก่อนนี่บ่เคยทำบุญทำทานเลยพี่น้องบ่เคยใส่บาตรใส่โคกให้พระให้เจ้าเลยจ้ะพี่น้อง บอกว่าใส่ไปเฮ็ดหยัง เก็บไว้กินเองดีกว่าก็มีจ้ะพี่น้อง บางคนผู้ที่เพิ่นมักทำบุญทำทาน เพิ่นก็ทำทุก เช้าจ้ะพี่น้องใส่บาตรทุกเช้าจ้ะพี่น้องทำเลยทำทุกโอกาสที่เพิ่นมีโอกาสสิได้ทำจ้ะพี่น้อง สำหรับความเชื่อของมาดามก็เชื่อจั่งซั้นจ้ะพี่น้องเชื่อว่าคนเราเนี่ย ทำบุญจั่งใดก็ได้จั่งซั้นจ้ะพี่น้อง เวลาที่คนเราตายไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เวลาที่คนเราตายไปเนี่ย คือสมมุติว่าเราใส่บาตรใส่ข้าวใส่อาหาร ใส่ของหวาน ใส่ผลไม้ใส่น้ำเข้าไปจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาดามเชื่อว่าเวลาตายไปแล้วเราก็สิได้กินได้ใช้ในสิ่งที่เราทำบุญตักบาตรไปกับพระสงฆ์จั่งซั้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสำหรับบางคนที่บ่เคยทำบุญทำทานเลย บ่เคยใส่บาตรใส่พกเลยก็บ่มีหยังกินเดะพี่น้องเอ้ยมาดามเชื่อจั่งซั้น บัดนี้มื้อนี้มาดามสิมาเล่าให้พี่ให้น้องฟังสำหรับเรื่องของคนคนหนึ่งที่มาดามฟังมาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นตายแล้วฟื้น เพิ่นเป็นจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไปติดตามรับฟังรับชมกันเลยเนาะจ้ะ เอามาฟังต่อกันเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มีงานศพอยู่งานศพหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เขาเจ้ากำลังจัดงานศพคือว่าลุงคนนี้น่ะ เราได้ตายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเราได้ตายแล้วบัดที่นี่ค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราตายเนี่ย เราก็มีเพื่อนบ้านก็เป็นธรรมดาแล้วเนาะพี่น้องเนาะคือว่าอยู่ในชนบทบ้านเฮาเนาะก็ต้องมีเพื่อนบ้านเนาะมีคนรู้จักกันเนาะจ้ะเขาก็บอกเล่าว่า ใส่บาตรใส่พกในเด้อยามมื้อเช้านะเห็นพระเห็นเจ้าก็รู้จักทำบุญทำทานกับเพิ่นแหน่ อันหมู่เพิ่นก็บอกว่าจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่ว่าเลาหาเว้าว่าจั่งซี้ใส่ไปเฮ็ดหยังเลาว่าซี้ล่ะใส่ไปก็บ่มีประโยชน์หยังเอาไว้กินเองดีกว่าเลาว่าซี้ล่ะลุงหมู่เลาก็เลยเว้าว่า ใส่ไปไว้เฮ็ดไปไว้เพื่อยามเราตายเอาไปกินยามเราตายถึงสิเว้าไปจั่งใดเลาก็บ่เชื่อจ้ะลุงคนนี้เลาบ่เชื่อเลยเลาเชื่อแต่ว่าเลาเผาคล้ายๆว่าเฮ็ดคือพวกคนเจ๊กคนจีนน่ะจ้ะพี่น้องเผาเป็นเงินเผากระดาษอิหยังไปจั่งซี้เป็นไหว้เจ้าอั่นจ้ะพี่น้องเฮ็ดเป็นคือไหว้เจ้าหั้นล่ะบัดทีนี้โลดเลาก็บ่เชื่อเลาก็บ่ได้ใส่บาตรใส่พกอิหยังทั้งสิ้นเลยเดะพี่น้องเอ้ยบาดทีนี้หลังจากที่เลาตายพอเลาตายไปแล้วบาดทีนี้ตอนแรกก็เลาก็ยังบ่รู้เลยพี่น้องเอ้ยว่าเลาหั้นตายแต่ว่า ตอนนั้นน่ะเลาหาอยู่ในโลงศพเลาอยู่ในโลงศพบัดทีนี้ก็คนที่มางานศพก็หลายเนาะพี่น้องเนาะก็ตามคือบ้านเราที่เราเคยเห็นกันแหละเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยไปนอนเฝ้าศพเป็นหมู่กันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมาที่นี่ตอนเนี้ยลุงเนี่ยเลาเพิ่นได้ตายไปประมาณ12ชั่วโมงแล้วมาที่นี่รถเขาเจ้าก็อันได้ยินเสียงทีนี้ได้ยินเสียงกุกกุกกักกักกุกกุกกักกักดังมาจากข้างในโลงศพพี่น้อง ตอนแรกคนก็ได้ยินก็พากันแนมเบิ่งหน้ากันบาดทีนี้ พากันย้านซะแล้วบาดนี้ทีนี้พี่น้องเอ้ย พอได้ยินเสียงจั่งซั้นก็พากันย้านแล้วพากัน อลหม่านแล้วบัดนี้พากันแล่นหนีแล้วบัดนี้ก็ยังแต่ผู้ลางคนที่เขาเจ้ายังบ่ค่อยย้านปานใดเนาะจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าก็เลยว่า เสียงหยังเขาว่าซี้เนาะพี่น้อง ก็เลยไปถามเมียลาวว่าได้ยินเสียงบ่ได้ยินเสียงหยังว่าซั่น เมียลาวก็ว่าได้ยินเสียง ผู้ที่มาเฝ้านำกันหมู่ไทบ้านนำกันล่ะพี่น้องก็เลยว่า เขาไปเบิ่งแล้วแม่คำเจ้าบ่ย้านว่าจั่งซี้ อันหมู่คนนั้นก็เลยว่า ไปเข้าไปเบิ่งนำกันเพิ่นว่าจั่งซี้เข้าไปเบิ่งนำกัน แต่ว่าก็ เสียงกุกกุกกักกักกุกกุกกักกักอยู่ในโลงศพน่ะก็ยังบ่เซาเลยพี่น้องเอ้ย ยังบ่เซาดังเลย ก็เลยพากันแบบว่า รวบรวมพลังความกล้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะรวบรวมพลังความกล้าแล้วก็เข้าไปเปิดเบิ่งพร้อมกันเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าฝาโลงน่ะเขาเจ้ายังบ่ได้ปิด ยังบ่ได้ปิดฝาโลงแต่ว่าเพิ่นเอาผ้าขาวน่ะผ้าขาวปิดไว้ซื่อๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลยพากันเปิดเอาผ้าขาวน่ะออก ก็เลยเห็นว่าลุงคนที่เลาตายค่ะ มืนตาเมาๆอยู่พี่น้องก็พากัน ตกใจ แต่ว่าตอนแรกอันตอนก่อนอันตอนที่หลังจากที่เปิดผ้านะ ตอนกำลังสิเปิดผ้านะ พี่น้องคิดภาพออกบ่แล้วพ่อใหญ่คนที่เลาเปิดผ้าน่ะ เรารู้สึกได้ว่ามีคนมาจับมือเราปุ๊บจั่งซี้แล้วก็ตกใจก็เลยหันมาเบิ่ง พอหันมาเบิ่งโลด ก็เลยโล่งใจก็เลยดีใจว่าบ่แม่นมือพ่อใหญ่อันที่นอนตายอยู่ในศพ โอ้อยู่ในโลงศพ แต่ว่าเป็นมือเมียเลา เราก็เลยโล่งใจ เราก็เลย โล่งใจแล้วพี่น้องเอ้ยจักสิเว้าจั่งใดเนาะ บาดทีนี้พอแนมลงไปในโลงศพบาดนี้ ก็เลยเห็นลุงคนนั้นแหละที่ว่าเลาตายหั้นแหละมา12ชั่วโมงเลาเมินตาอยู่ แต่ว่าเลาหะ คนตายมันคอแห้งมันเว้าบ่ได้แต่ว่าปากก็ผงาบผงาบผงาบอยู่นะจ๊ะพี่น้อง คือก็รู้แล้วว่าเลาฟื้น เลาตายแล้วเลาฟื้นพี่น้อง ก็เลยพากันซอยยกเลาขึ้นมาจากโลง มาซอยพากันนั่นซอยแก้เสือกมัดตาสังจากออก จากขาจากมือเลาก็เลยเอาน้ำให้เลากิน ให้เลาค่อยๆกินเลาก็หายน้ำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะลุงอะนะ พอกินน้ำแล้วบัดนี้ก็พากันไปเอิ้นหมอเอิ้นหยังมาตรวจ สุขภาพเลาว่าเลาเป็นจั่งใดฉีดยาอันหัวใจให้เลาไป เลาก็เลยดีก็เลยไข้ขึ้นมาแหน่แล้วก็เมียเลาก็ไปต้มข้าวมาให้เลากินบัดนี้สภาพร่างกายเลากำลังเลิกก็ฟื้นฟูบัดนี้ก็เริ่มดีขึ้น บัดนี้ ข่าวเลาก็ดังไปเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ยดังไปทุกทั่วสารทิศเลยพี่น้อง คือว่าเลาตายแล้วฟื้นเนาะบัดทีนี้หมู่เลาก็เลยถามว่า เจ้าตายไปนี่ เจ้า ไปรู้ไปเห็นหยังอยู่บ่หรือว่าเจ้าบ่รู้บ่เห็นหยังเลยหรือว่าเจ้าแค่นอนอยู่ในโลงหลับตาไปซื่อๆอันนี้เลาก็เลยเว้าให้ฟังบัดทีนี้ เลาก็เลยเว้าให้หมู่ไทบ้านน่ะฟังว่า หลังจากที่เราตายไปน่ะตอนแรกเราก็บ่รู้ดอกว่าเราตายเลาว่าจั่งซี้ เลาน่ะ ย่าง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 ไปรู้แต่ว่ามันมืดรู้แต่ว่ามันมืดเลาก็ย่างย่างไปแล้วก็ไปพ้อผู้ชายสองคนผิวดำแดง ผู้หนึ่งใส่ชุดสีขาวแล้วก็ผู้หนึ่งใส่ชุดสีดำแล้วก็มัดผ้าเทิงหัวเขียนผ้าเทิงหัวสีแดงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็เลยพาเลาไปแล้วว่า ไปข้อยสิพาเจ้าไปไปกับพวกข้อยสองคนเพิ่นว่าจั่งซี้สองคนนั่นน่ะผิวดำแดงค่ะที่ เลาก็เลยย่าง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 ตามเพิ่นไปเนาะพี่น้อง พอย่างตามไปบัดทีนี้ก็เลย มันเป็นป่ามันรกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สองคนนี่ที่พาเลามาเนี่ยก็เลยบอกว่าเจ้านั่งท่าอยู่นี่ก่อนเด้อ เจ้านั่งท่าอยู่นี่อย่าพาไปไสบัดนี้ พอแต่สองคนนั้นไปเลาก็รู้สึกแบบหิวน้ำอะพี่น้องเลากระหายน้ำเนาะในความรู้สึกเลาอะเลาก็เลยย่างไปแล้วก็เลาบ่ได้นั่งท่าสองคนนั้นที่บอกให้เลานั่งท่าเด้พี่น้องเอ้ยเลาก็เลยย่างไปย่างไปย่างไปก็เลยไปพ้อ คน ก็ย่างสวนกันกับเลาอะล่ะก็เลยไปพ้อกับคนรู้จักบัดนี้พ่อใหญ่น่ะเลาก็คนไทบ้านเดียวกันนั่นล่ะคือว่าเลาตายมาแล้ว9มื้อพี่น้อง ก็เลยว่าเอ้า พ่อใหญ่น่ะก็เลยถามเลาเอ้า มานำกันบ่มานำเขาคือกันบ่เลาว่าจั่งซี้ พ่อใหญ่อันนี้ก็เลยบอกว่า ข้อยเพิ่งมาฮอดหว่างกี้นี่แหละเลาว่าจั่งซี้พี่น้อง บัดทีนี้ก็เลยว่าเจ้ากำลังเฮ็ดหยังน่ะกำลังกินข้าวบ่เลาว่าจั่งซี้ เลาก็ว่าเออกำลังกินข้าวพ่อใหญ่นี่ก็เลยบอกว่าด้วยความที่หิวน้ำกระหายน้ำเนาะพี่น้องก็เลยว่า เห็นเขากินก็เลยอยากกินนำเขาก็เลยว่า ให้ข้อยกินนำแหน่ของเจ้าบ่นั่นเลาว่าจั่งซี้เลาถามพ่อใหญ่นะว่าแม่นของของข้อย ให้ข้อยกินนำแหน่ แล้วบัดนี้เลาก็เลยว่า กินนำบ่ได้ดอกของไผของมัน บัดทีนี้เลาก็เลยเว้า เจ้าจำได้อยู่บ่ที่ข้อยบอกเจ้าว่าให้เจ้าใส่บาตร ทำบุญตักบาตรกับพระสงฆ์น่ะตอนที่เจ้ามีชีวิตอยู่น่ะ เจ้าบ่เคยทำเลย เจ้ามีแต่เผา กระดาษ เผากระดาษไปแล้วก็ ไหว้เจ้า พอเจ้าตายมาเจ้าก็เลยบ่มีของไว้กินเป็นของเจ้าเองอันนี้มันเป็นของไผของมันกินบ่ได้ ลาวก็เลยไปลองไปจับ ลาวก็เลยลองไปจับขันน้ำ ลาวคือว่าขอบ่ได้ ลาวก็สิหยิบมากินเองเลย ในเมื่อขอบ่ได้ ลาวก็สิหยิบมากินเองเลย พอลาวไปจับเท่านั้นพี่น้อง ขันน้ำน่ะฮ้อน กลายเป็นน้ำฮ้อนเลย บัดนี้ลาวก็ เจ้าสิกินได้อยู่บ่นั่นน่ะ น้ำมันฮ้อนแท้เด้ กินได้ พ่อใหญ่ว่าจั่งซี้ พ่อใหญ่ก็เลยกิน พอพ่อใหญ่กิน ก็เป็นน้ำที่ลาวเคยทำบุญมาแหละพี่น้อง เวลาลาวทำบุญตักบาตรก็สิมีข้าว มีน้ำ มีอาหารเนาะจ้ะพี่น้อง มีของหวานของคาวต่างๆ เนาะ ลาวก็กิน น้ำมันก็บ่ได้ฮ้อนเด้พี่น้อง น้ำบ่ได้ฮ้อน ลาวก็ว่าก็กินเย็นสบาย ลาวว่าจั่งซี้ บาดทีนี้ ลาวก็เลย สองคนน่ะก็เลยนำมาพ้อ บาดทีนี้สองคนที่พาลาวมาน่ะ ก็เลยนำมาพ้อพ่อใหญ่อันนี้ ก็เลยว่า มา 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 ไป ไปได้แล้ว ลาวก็เลยว่าจั่งซี้ ลาวก็เลยไปกับเขา บาดทีนี้พอไปกับเขา บาดนี้ลาวก็ไปเจออีกคนหนึ่ง คนหนึ่งก็แต่งตัวลักษณะคือกันล่ะ แต่ว่านั่งอยู่เทิงโต๊ะ มันสิมีบัญชี มีบัญชีรายชื่อ มีบัญชีว่าทำบุญ ทำกรรม ทำความชั่ว ทำสิ่งดีสิ่งบ่ดีอิหยังมาแหน่ ลาวก็เลยถามว่า เจ้าชื่อหยัง เจ้าชื่อหยัง ลาวก็เลยตอบเป็นอีกชื่อหนึ่ง เอ้า ถามอีกรอบสองอีก เจ้าชื่อหยัง ก็ตอบก็บ่แม่นคือรายชื่อที่ตามที่สั่งให้ไปเอามา บัดนี้ก็เลยว่า เอามาผิดคนเด้นี่ เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ สองคนน่ะไปเอามาผิดคน ไปเลย ไปส่งเขาเลย ไปส่งเขาให้ทัน ก่อนที่เขาจะเผาร่าง ลาวว่าจั่งซี้ล่ะ ก็เลยพาลาวไป บัดนี้พอพาลาวไปก็ ตอนทางเมือน่ะมันก็รกคือเก่าแหละพี่น้อง รกจักแม่นหยังเป็นหยัง จักหญ้าจักหยัง มืดนำ บัดนี้พอย่างไปย่างไปจักหน่อย บัดนี้ลาวก็ไปพ้อหนองน้ำพี่น้อง แต่ว่าลาวก็เทิงเมื่อยเทิงวิงเวียนนำแหละ คนบ่ได้กินหยังเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เกิดความเมื่อยล้าในร่างกายอ่อนเพลียเนาะจ้ะพี่น้อง ลาวก็เลยเห็นสระน้ำ ลาวก็เลยฟ้าวลงไป ฟ้าวลงไปจะกินน้ำพี่น้อง ก็เทิงวิงเวียนนั่น บัดนี้ก็หน้า ลาวจำความได้บ่ คือลาวฟุบลง ฟุบลงหนองน้ำนั่นเลย พอลาวมารู้สึกตัวอีกเทื่อหนึ่งก็คือว่า เจ้าของน่ะ อยู่ในโลงศพแล้วพี่น้อง แต่ว่าถูกมัด ถูกมัดตาสังไว้ คือที่เฮาเคยเห็นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ถูกมัดแขนมัดขา ลาวก็เลยว่า เอ้า เธอจั่งฮู้ว่าเจ้าของตายพี่น้อง บัดทีนี้ลาวก็เลย สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้มือมันก็ขยับเขยื้อนบ่ได้ขาก็ขยับเขยื้อนบ่ได้เนาะเพราะว่าเขามัดแล้วเนาะมัดคนตายเนาะพี่น้องเนาะ ลาวก็เลย เฮ็ดได้ก็คือว่าใส่แขนลาวนี่เนาะพี่น้องเนาะติงให้คนทางนอกได้รับรู้เนาะพี่น้องว่า ลาวยังมีชีวิตลาวยังหายใจอยู่ลาวฟื้นมาแล้ว บาดทีนี้ ลาวก็เลยติงอะล่ะกุกกักกุกกักกุกกักเสียงดังมาจากในโลงศพนั่นแหละพวกหมู่ที่มาเฝ้างานศพนำกันก็เลย มาซอย เบิ่งลาวในโลงแล้วก็เลยรู้ว่าลาวนะ ยังบ่ตายลาวฟื้นคืนมาก็เลยพากันยกลาวออกมาจากโลงศพนั่นแหละลาวก็เลยได้มาเล่าสู่หมู่ไทกลางบ้านไทพี่น้องที่มาเฝ้าศพลาวน่ะตอนที่ลาวตายน่ะฟังว่าคนเฮาน่ะเวลาตอนที่ยังมีชีวิตน่ะพี่น้อง ให้ฟ้าว ขวนขวายทำบุญจ้ะพี่น้อง ทรัพย์สินอิหยังที่เฮาหามาได้เฮาสะสมมาได้บ่มีไผเอาไปนำได้จักคนพี่น้องมีแต่บุญกับ กรรมเท่านั้นที่สามารถ ส่งเฮาไปได้ หลังจากความตายแล้วเนาะพี่น้อง บ่สามารถเอาหยังไปได้เลยพี่น้องทรัพย์สมบัติรถลาเงินทองเงินคำเป็นหลายร้อยล้านที่เฮาได้สร้างได้สมมาที่พากันแย่งชิง หากันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เอาไปบ่ได้จักอย่างจ้ะพี่น้องมีแต่ความดีกับบุญกับทานเท่านั้น นี่แหละจ้ะพี่น้องมาดามก็เลยอยากมาเล่า สู่พี่สู่น้องฟังก็แล้วแต่ความเชื่อไผมันนะจ้ะพี่น้องเนาะแต่ว่าสำหรับมาดามเชื่อจั่งซั้น คือว่าเวลาเฮาทำบุญทำทานนะเฮาทำสิ่งใดเฮาก็เวลาเฮาตายไปเฮาก็สิได้สิ่งนั้นนะจ้ะพี่น้องเนาะ คือคำที่เฮาเคยได้ยินบ่อยๆนะคือว่า กรรมใดไผก่อกรรมนั้นก็สิคืนสนองคนนั้นล่ะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาทำกรรมดีเฮาก็ได้รับผลของกรรมดีเฮาทำกรรมชั่วก็คือได้รับผลของกรรมชั่วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะจ้ะพี่น้องก็อยากมาฝาก มาเตือนสติไว้เนาะจ้ะพี่น้องคนเฮาในขณะที่เฮากำลังมีลมหายใจอยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ทำความดีจ้ะพี่น้องหมั่นทำความดีทำบุญทำทานบ่จำเป็นต้องว่าต้องทำหลายก็ได้จ้ะพี่น้องเฮามีน้อยเฮาก็ทำเป็นน้อย มีบาทหนึ่งก็ใส่ไปบาทหนึ่งก็ได้จ้ะพี่น้องขอแต่ว่าให้ใจเฮานี่ใจบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ที่จะทำบุญเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หวงแหนไว้มันก็ บ่ได้มีประโยชน์หยังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮาควรละควรให้กับคนอื่นเขานำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะทำบุญทำที่เฮาสิทำได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะทำแล้วอย่าให้มันเบียดเบียนตัวเองอย่าเบียดเบียนคนอื่น ทำเท่าที่เฮาสิทำได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าทำบุญแล้วทำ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 แต่บุญ เงินทองมีเท่าใดไปทำบุญเบิดเจ้าของผัด เรื่องการดำรงชีวิตการกินการอยู่ผัดอัตคัดขาดแคลนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเวลาทำบุญก็ให้รู้จักประมาณตนนำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ต้องไปสนใจดอกจ้ะพี่น้อง คน เรื่องการนินทา บ่แม่นทำบุญเอาหน้า ต้องทำหลายๆต้องบริจาคหลายๆต้องทำ หลายๆคือคนอื่นเขาอ่ะพี่น้องทำบุญเอาหน้านะจ๊ะพี่น้อง ถ้าเฮาทำบุญเอาหน้าแต่ว่าจิตใจของเฮาบ่ได้ทำด้วยความเต็มใจบ่ได้ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ บุญนั่นก็บ่ได้จ้ะพี่น้องถึงได้ก็บ่ได้หลายส่ำคนทำแค่บาทเดียวทำแค่สลึงเดียวจ้ะพี่น้อง เพราะว่าคนที่เขาทำแค่บาทเดียวทำแค่สลึงเดียวน่ะ ใจเขาบริสุทธิ์ใจเขาเป็นกุศลนะจ๊ะพี่น้องเนาะเขาเต็มใจทานนะจ๊ะพี่น้องเพิ่นก็สิได้บุญ ส่ำกับคนที่ทานเป็นล้านเป็นแสนนะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็เวลาที่เฮาเห็นคนทำบุญนะจ๊ะพี่น้องเนาะ อนุโมทนา อนุโมทนาสาธุกับเพิ่นโลดจ้ะพี่น้องได้บุญคือกันจ้ะพี่น้อง เฮาอย่าไป มีจิตคิดลบเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอนุโมทนาสาธุกับเพิ่นคนที่เพิ่นทำบุญเนาะจ้ะพี่น้องถึงแม้เฮาสิบ่มีเงินมากมายไปทำบุญคือกันกับเขาเจ้าเนาะจ้ะพี่น้องขอให้เฮาอนุโมทนาสาธุบุญไปกับเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮาก็ได้บุญคือกันจ้ะ บุญก็คือความสบายใจแหละจ้ะพี่น้องเวลาที่เฮาทำบุญไปเฮามีความสบายใจ นั่นแหละก็คือบุญแหละจ้ะพี่น้องแต่ถ้าว่าถ้าเฮาทำบุญไปแล้วถึงสิทำหลายปานใดทานหลายปานใดทานเป็นล้านเป็นแสน แต่ว่าใจของเฮา บ่ มันบ่สดบ่ใสอันจ้ะพี่น้องใจมัวหมองค่ะก็คือบ่ได้บุญจ้ะพี่น้องก็คือนี่ก็คือกันจ้ะพี่น้องที่มาดามมาบอกบุญ กับพี่น้อง ทางการถ่ายคลิปวิดีโอเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมาดามก็หวังว่าพี่น้องเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคงสิตื่นรู้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะคนเฮาบ่รู้สิตายมื้อใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ในขณะที่เฮายังมีลมหายใจอยู่ ก็ ให้ฟ้าวทำบุญจ้ะพี่น้องการทำบุญนี่สามารถทำได้หลายแบบหลายอย่างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่ได้ว่าแต่ทำทานอย่างเดียวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะการฟังธรรมะก็เป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ทานการให้ทานการถือศีลการภาวนาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะการให้ทานนี่ยังบ่ได้บุญส่ำการถือศีลเด้พี่น้องการถือศีลห้าจ้ะพี่น้องเนาะศีลห้าข้อพี่น้องก็คงสิฮู้ดีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่ฆ่าสัตว์บ่ลักทรัพย์บ่ประพฤติผิดทางกามบ่ผิดลูกผิดเมียคนอื่นเขาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่เป็นกิ๊กเป็นชู้ กับคนอื่นเขาเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็บ่พูดเท็จบ่พูดคำหยาบบ่พูดเพ้อเจ้อเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็ศีลข้อห้าคือการบ่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขสุราเมรัยต่างๆการพนันต่างๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแค่ศีลห้าข้อนี่ก็ถือว่า ได้บุญหลายกว่าการให้ทานเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าการภาวนาบัดทีนี้การภาวนานี่ได้บุญหลายกว่าการถือศีลอีกพี่น้อง การภาวนาก็คือการที่เฮาสวดมนต์ไหว้พระ การนั่งสมาธิ การเดินจงกรม การทำกรรมฐานเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ การทำบุญนี่เฮาบ่ต้องว่าทำเพื่อหวังผลเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ให้ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจเนาะจ้ะ การให้ทานก็คือกัน บ่แม่นว่าเฮาทานไปแล้วเฮาอยากให้ได้กลับคืนมาเป็นหลายๆ เพราะว่าการทำบุญที่เฮาหวังผลนี่พี่น้อง มันสิเป็นการที่ทำด้วยความบ่บริสุทธิ์ใจนะจ๊ะพี่น้อง เพราะเฮาทำไปเพราะว่าเฮาหวังผลที่ให้เฮาได้กลับคืนมานะจ๊ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เฮาทำบุญ การให้ทานนี่ก็คือว่าให้เฮาเกิดจากใจเฮา ก็คือว่าเฮาอยากให้อีหลี เฮาอยากละความตระหนี่ของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าการให้นี่มันยิ่งใหญ่กว่าการเป็นคนรับเด้จ้ะพี่น้อง เวลาที่เฮาได้ให้สิ่งของหรือว่าให้อิหยังก็ซ่างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ให้กับบุคคลอื่นที่มันเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาสิรู้สึกปลาบปลื้ม รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจนั่นแหละจ้ะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าบุญจ้ะพี่น้อง เป็นบุญล่ะจ้ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เฮาทำบุญให้ทำด้วยใจที่บริสุทธิ์จ้ะพี่น้อง ทำอย่าไปหวังผลตอบแทนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ผู้ลางคนทำบุญ ก็ต้องเข้าใจนำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เข้าใจในสัจธรรมความจริงนำ เวลาที่เฮาทำบุญทำทานไป บ่แม่นว่าทำไปแล้วชีวิตสิเจอแต่สิ่งดีๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ทำไปแล้วก็ให้เข้าใจในความเป็นธรรมดาของทุกสรรพสิ่งนำเนาะจ้ะพี่น้อง ว่าทำไปแล้วก็บ่ได้หมายความว่าชีวิตของเฮาสิเจริญรุ่งเรือง สิได้มีแต่ความสุข สิบ่ต้องประสบพบเจอปัญหานะจ๊ะพี่น้องเนาะ การทำบุญก็เป็นการทำให้จิตใจของเฮาในขณะที่เฮาทำนั่นสงบเย็น แล้วก็มีความสุขุมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาทำแล้วเฮาไปหวังผลในภายภาคหน้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็สิเฮ็ดให้จิตใจของเฮานี่ขุ่นมัวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จิตใจของเฮาสิเศร้าหมองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาก็ควรเลือกทำบุญตามเวลาตามโอกาสความเหมาะสมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ถ้ามีเวลาก็นั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาดามเองก็คือกันจ้ะ มาดามก็กำลังฝึกฝนพากเพียรในการทำบุญอยู่จ้ะพี่น้อง ทั้งเรื่องของการให้ทาน การถือศีล การภาวนาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องท่านใดเนาะจะทำได้ครบสามอย่างนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาดามก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนำเนาะจ้ะพี่น้อง ถือว่าเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐแล้วจ้ะพี่น้อง เวลาเฮาตายไปก็บ่ต้องย้านดอกจ้ะพี่น้องว่าตายไปแล้วสิไปอยู่ภพภูมิใด ขอให้พี่น้องเชื่อได้เลยจ้ะพี่น้องว่าไปสู่ภพภูมิที่ดีนอนแน่นอน พี่น้อง ทำไปเลยจ้ะพี่น้อง การทำบุญการสร้างความดีนะจ้ะพี่น้อง ทำไปแล้วเฮาสบายอกสบายใจ โล่งอกเบาใจนะจ้ะพี่น้อง นั่นแหละก็คือบุญแหละจ้ะพี่น้อง จั่งใดมื้อนี้มาดามก็ขอมาเล่ามาแชร์ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ลืมอีกเรื่องหนึ่ง สังเกตได้ง่ายๆนะจ๊ะ คนเฮานี่ เวลาบุญน้อย อุปสรรคมันสิหลาย ถ้าบุญเฮาหลาย อุปสรรคมันสิน้อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องอย่าถิ่มการทำบุญทำทานเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ให้หมั่นทำบุญทำทานสะสมไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย คือจากเงินบาทหนึ่งเนี่ย เฮาสะสมไปเรื่อยๆ ก็เป็นเงินร้อย เงินพัน เงินหมื่น เงินแสนได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ การทำบุญก็คือกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สะสมไปเทื่อละน้อย สะสมไปเทื่อละเล็กเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วบุญเฮาก็สิเพิ่มทวีคูณขึ้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้มาดามก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้า จั่งใดมาดามก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมคลิปของมาดามเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ จั่งใดก็อย่าลืมการทำบุญทำทานเด้อจ้ะพี่น้อง คนเฮาบ่ฮู้ว่าสิตายไปฮอด สิตายตอนใดเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ฮู้สิมีลมหายใจไปฮอดมื้อใด แต่ตอนที่เฮายังมีลมหายใจอยู่นี่ก็ให้ฟ้าวขวนขวายทำบุญสร้างกุศลความดีไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า